สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องในส่วนของพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรทุกๆคนนะคะมื้อนี้กะถ้าเข้ามาแล้วในช่องอีสานบอกข่าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในกันได้เด้อค่ะมื้อนี้สิมาบอกข่าวดีค่ะ พี่น้องทางธนาคารธกสสาขาขุขันธ์น่ะเพิ่นแจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องสำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะคะเพิ่นมีการแจ้งการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองแล้วก็ การโอนในครั้งนี้นะคะ การยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยทเนี่ยค่ะเพิ่นได้ส่งข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางพารานี่ให้กับทางธนาคารธกสโอนเงินส่วนต่างประกันรายได้โดยธนาคารดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในมื้อนี้ก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อีสานบอกข่าวก็เลยได้นำข้อมูลมาฝากพี่น้องว่าสาขาใดจังหวัดใดอำเภออีหยังแน่ที่เพิ่นโอนเงินให้พี่น้องมื้อนี้ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเช็คการโอนเงินได้บ่ว่าจะเป็นทางธนาคารธกสเอโมบายหรือว่าสิเป็นเช็คทางธนาคารธกสเอโมบายผ่านมือถือก็ได้อันนี้ก็สะดวกสบายที่สุดแล้วก็จะเป็นไลน์ของ แอท บี เอ เอ ซี Family ก็ได้ค่ะแจ้งเตือนทันทีมีที่มีบัญการเคลื่อนไหวการโอนเงินเข้าโอนเงินออกของบัญชีอีกอย่างหนึ่งก็ slash slash ช่องโค้ด in baac com ก็ได้สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนี่เพิ่นโอนจังหวัดใดแน่อำเภออีหยังโอนจากรายจำนวนเงินของเกษตรกรโดยตรงในวันที่ห้ากุมภาพันธ์เลยอีสานบอกข่าวกับมีแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกสจังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดอำเภอเนาะเพิ่นล่ะกะมีการโอนให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง
ค่ะ อี
สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนจำนวนเงินที่เพิ่นโอนกะ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทหกสิบสี่สตางค์มีสาขาอีหยังแน่ก็จะมีสาขาขุนหาญห้าร้อยสามสิบหกราย สาขาถนนพระวิหารสามร้อยสี่สิบสี่รายสาขากันทราลักษ์สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายสาขากันทราลมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายสาขาภูสิงห์นี่เพิ่นโอนอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่รายสาขาขุนหาญหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายสาขาปางกู้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดรายสาขาศรีรัตนะหนึ่งร้อยหกรายสาขาไผ่บึงหนึ่งร้อยหนึ่งราย สาขาเบญจลักษ์แปดสิบเก้ารายสาขาศรีสะเกษหกสิบสี่รายสาขาห้วยทับทันสี่สิบสาขาวังหินสี่สิบรายสาขาโนนคูณสี่สิบรายสาขาอุทุมพรพิสัยสามสิบรายสาขาน้ำเกี้ยงสามสิบรายสาขาโพธิ์ศรีสุวรรณยี่สิบหกรายสาขาพายุยี่สิบหกรายสาขาราศีสไลยี่สิบสามรายสาขายางชุมหน่อยสามรายนี่ก็ข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตกันล่าสุดนะคะสำหรับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองซึ่งกยทเพิ่นส่งรายชื่อให้ทางธนาคารธกสสาขาอ่า จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นโอน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายน่าจะมีการโอนทุกจังหวัดนั่นล่ะค่ะที่กยทเพิ่นส่งรายชื่อไปให้ ถ้าจังใดก็คอยตรวจสอบการโอนเงินเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของอีสานบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอีสานบอกข่าวในเด้อค่ะถ้าจังใดสินำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องความคืบหน้าของเกษตรกรความคืบหน้าของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐความคืบหน้าของโครงการประกันสังคมเกษตรกรทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าคลิปนี้บอกข้อมูลข่าวสารดีๆแล้วก็ไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันในกันนะคะขอบคุณหลายๆที่ติดตามและสวัสดีค่ะ